สวัสดีค่ะ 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 Ricchiastrology ริชชี่คนอ่านไพ่ วันนี้เราจะมาดู คนเกิดราศีมังกร คนเกิดราศีมังกรประจำเดือน กรกฎาคม คนเกิดราศีมังกรประจำเดือนกรกฎาคม การเงิน การงาน ความรัก โชคลาภ แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์พ่ออยากบอกอะไร มาดูกันเลย มังกร การเงิน การเงิน การเงินเป็นความรักที่รอคอย ไม่รู้ว่าคุณรอเงินอะไรอยู่ แต่มีเกณฑ์ที่จะได้แหละ ไม่รู้ว่าคุณกำลังรออะไรอยู่นะคะ แต่มีเกณฑ์ที่จะได้แหละ รอเงินก้อน รอเงินที่ลูกหนี้ยืมไป การรอต่างๆที่คุณรอตอนนี้ใกล้จะได้แล้วนะคะนะโบนัสอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนเรื่องของการงานอาจจะมีการโยกย้ายงานเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้ายย้ายแผนกนะคะ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ หรือไม่งั้นก็จะเป็นแบบหางานใหม่ได้งานใหม่อะไรอย่างนี้นะคะนะ รู้สึกมีการเปลี่ยนแปลงมีการรอคอยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงาน คุณอาจจะรองานอยู่แล้วก็ได้งานพอดีอะไรจะประมาณนี้นะคะนะ หรือว่ารอเงินที่ใช้หนี้มีคนเอามาใช้ให้คุณนะสาธุนะคะ ส่วนเรื่องของความรักอุ้ยความรักดี แอบเคาะกระดิ่งแอบเคาะกระดิ่งความรักดี10เต็ม10จบแบบ happy ending จบสวย จบสวยมากค่ะมังกรขานะ happy ending เลย ส่วนเรื่องของ โชคลาภโชคลาภอาจจะมาในแบบรูปของ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู มีคนสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือ หรือมีหุ้นส่วนใหม่ๆเข้ามาทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีลาภลอยลาภปากได้กินของดีๆ ไม่ต้องจ่าย อาจจะเป็นประมาณนี้นะคะ เรื่องของโชคลาภแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พ่ออยากจะบอกว่า เอ้ยจะมีการเจริญเติบโต พี่หมอว่ามันต้องมาจากการเงินแน่เลยอ่ะอาจจะมีการเจริญเติบโตนะคะ มีความก้าวหน้า อารมณ์เหมือนช่วงเนี้ย แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นั่งตั่งทองอ่ะ สุขสบายนั่งตั่งทองนะคะนะ มีความเจริญเจริญงอกงามในหน้าที่ของการงานนะคะ โดยรวมก็คือชีวิตจะดีขึ้นชีวิตจะดีขึ้นนะคะ คิดสิ่งใดขอให้คุณสมปรารถนาละกันนะคะ แต่ถามว่าหลังจากนี้ชีวิตจะดีขึ้นนะ ในช่วงกรกฎามีการขยับขยาย มีการเจริญเติบโตนะคะ หากคิดสิ่งใดอยู่ก็ขอให้ สมปรารถนาเลย หากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดหัวใจเป็นค่าครูช่วยกดติดตามด้วยจะได้รู้ว่าพี่ไพ่อยากบอกอะไร Ricchiastrology ริชชี่คนอ่านไพ่ขอบคุณค่ะ
สามารถกดติดตามพี่หมอได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ